ช้าไว้ ใจเย็นๆนะพี่โชคดีจริงๆที่ข้าวของเราได้ผลดีออกรวงเหลืองสุกปลั่งเต็มไปหมดทั้งท้องทุ่งนาเลยเห็นไหม
ข้าไม่เห็นดอกวะกำไล
อุ้ย ขอโทษจ้ะฉันไม่ได้ตั้งใจ
ไม่เป็นไร ข้าพอจะยอมรับความจริงได้แล้วล่ะ เอ็งคอยช่วยเป็นในตาให้ข้าก็แล้วกัน บอกว่ามีอันใดอยู่ตรงไหน
พี่เอามือซ้ายคลำไปที่รวงข้าวอย่างนี้นะ
คลำแล้วจ้ะคลำแล้ว
แล้วเอามือขวาที่กำเคียวเกี่ยวที่ก้านรวงข้าวอย่างนี้
จ้ะ จ้ะอย่างนี้นะจ้ะ
ระวังอย่าไปเกี่ยวเอามือเข้าล่ะจะเสียดายนิ้วซะเปล่าๆ
จ้ะ
พอได้ข้าวฟ่อนใหญ่แล้วค่อยส่งมาให้ฉันมัดกองรวมกันไว้
จ้ะจ้ะดึงเกี่ยว อย่างนี้
อย่าร้องสิไอ้แดง เดี๋ยวแม่จะกล่อมเองนะ
เสียงใครอยู่ตรงนั้นวะกำไล
อ๋อ มีสองคนผัวเมียมาปลูกกระท่อมอยู่ใหม่ ตอนนี้กำลังมีลูกอ่อน สงสัยเขาคงจะกล่อมลูกอยู่นะจ๊ะ
อ้าวฟังนะไอ้แดงเดี๋ยวแม่จะร้องเพลงกล่อมเอง วัดเอ๋ยวัดโบสถ์ ปลูกข้าวโพดสาลี ยามลูกเคยตกยาก แม่ยายก็พรากลูกสาวนี้ โอ้ข้าวโพดสา ลี อยู่ทางนี้จะโรยราเอ่ย
นางกำไล รีบพาข้าไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ ข้าไม่อยากได้ยินเพลงนั้น ฟังแล้วมันบาดใจข้า
โธ่
ไป
พี่ขุนทองอย่าเดินสเปะสปะไปสิ
ไป
ฉันจะพาพี่กลับกระท่อมของเราเดี๋ยวนี้จ้ะ
ข้าไม่อยากฟัง
ข้าวเนี่ยฉันเกี่ยวเองก็ได้
ข้าไม่อยากฟัง
ไปเถอะจ้ะ
ไม่อยากฟัง กำไร กำไร กำไรเองอยู่ไหนกำไร
มาแล้วจ้ามาแล้วจ้าฉันอยู่นี่ อ้าว ทำไมพี่ขุนทองถึงมีสีหน้าตกอกตกใจอย่างเงี้ย
ข้านึกว่าเองทนความลำบากไม่ไหว หนีไปแล้วสิวะ
ฉันจะหนีไปได้ยังไง ฉันตั้งใจแต่แรกแล้วว่าจะเป็นในตาให้พี่ขุนทอง ตามันหนีเจ้าของไปไม่ได้อยู่แล้วล่ะ ว่าแต่พี่ขุนทองดีใจแล้วเปล่าจ๊ะที่ฉันยังอยู่น่ะ
เอ็งถามอะไรบ้าๆอย่างนี้วะ
แล้วถ้าฉันมีข่าวร้ายมาบอกล่ะพี่ขุนทองจะทนฟังได้มะ
จะมีเรื่องอะไรหนักหนาสาหัสไปกว่าที่ข้าได้รับอยู่อย่างนี้ บอกมาเถอะว่ากำไล ไอ้ขุนทองรับได้เท่านั้น
แม่หญิงพิกุลจะเข้าพิธีแต่งงานกับหมื่นกล้าวันนี้
พี่กุลจะมีผัวใหม่
ซึมไปเลยเหรอพี่ ที่จริงฉันก็ไม่อยากพูดเรื่องนี้ แต่ลองเสี่ยงดู เผื่อพี่ขุนทองจะตัดใจได้สักที เหมือนที่เขาว่าใช้หนามบ่งหนามถึงจะหายได้
เอ็งช่วยข้าหน่อยได้ไหมว่ากำไล
ฉันเคยปฏิเสธพี่ซะที่ไหนอ่ะ
งั้นก็ช่วยพาข้าไปงานแต่งงานของพี่กุลกับหมื่นกล้า
แต่ว่า
ถ้าเอ็งไม่พาไป ข้าจะมางุมมางาหราหาทางไปเองจนได้
ช่างเถอะ อันใดจะเกิดก็ต้องเกิดจนได้ ตกลงจ้ะ นางกำไลจะเป็นคนพาพี่ขุนทองไปเองจ้ะ น่าสงสารพี่ขุนทอง ตามองไม่เห็นแต่ก็ยังอุตส่าห์มายืนเกาะรั้วฟังเพลงกล่อมหอ น้ำตาคลอจนค่อยๆไหลออกมา นางกำไลเห็นแล้วอยากจะร้องไห้เหลือเกิน
เอ นั่นมันไอ้ขุนทองนี่หว่า ต้องรีบไปตามคนมาเดี๋ยวนี้
เรารีบไปกันเถอะพี่
มีเรื่องอันใดเหรอวะกำไล
สงสัยจะมีคนเห็นเราแล้วนะสิขืนอยู่ตรงนี้เดี๋ยวมีเรื่องวุ่นวาย
ไปก็ไป พี่ไม่ได้ตั้งใจมาทำลายพิธีแต่งงาน แค่ต้องการมาบอกลาพี่กุลเป็นครั้งสุดท้าย ภายนอกเรือนนี้ เอ็งช่วยจูงข้าไปที
ไปพี่
มันอยู่ที่ไหนเหรอวะไอ้แสง
อยู่นั่นไงหัวหมื่นสั่งเอาไว้ว่าไม่ต้องถึงตายเอาแค่พอให้มันคานกลับไปได้
งั้นจะช้าอยู่ทำไม ช่วยกันซัดมันเลยสิวะเอาลุยแม่งเลย
อย่านะอย่าทำพี่ขุนทองอย่านะ
เชอะอย่างน้องไอ้ขุนทองตัวดีเอ็งกล้ามาก็ต้องกล้าเจออย่างนี้
เหยียบ
นี่บอกว่าอย่า อย่านะ ใครแหลมเข้ามาอีกกำไรสู้ตายแล้ววะ เอ๊ะ ไอ้นั่นถือปืนรุ่นใหญ่ย่องเข้ามาข้างหลังพี่ขุนทองระวัง
หัวที่กลางกระบังปังเขาให้ถึงกับหัวทิ่มไปเลยหรือวะ สะใจไอ้แสนจริงๆพวกเรากลับดีกว่าส่วนเองก็พาไอ้ขุนทองไปอย่าให้มันมานอนเป็นศพอยู่ที่นี่
พี่ขุนทอง เดินดีๆพี่ขุนทองจ๋า บอกแล้วว่าอย่าไปอย่าไปก็ไม่เชื่อมีเบื่อเจ็บตัวบ้างหรือไงนะ
ไอ้ขุนทอง ไม่ตายง่ายๆดอกว่านางกำไล
แต่ก็ช้ำไปหมดอย่างเงี้ย แล้วดูสิหัวปูดเป็นลูกมะกรูดลูกใหญ่ เอา ถึงหน้ากระท่อมแล้ว ค่อยๆนอนลงบนแคร่นะ เดี๋ยวฉันจะค่อยๆประคบให้
กำไล ข้าทำให้เอ็งลำบากมากไหม
อย่าเพิ่งมาพูดอันใดตอนนี้เลยพี่ เรามีกันสองคนแค่เนี้ย ฉันไปทำลูกประคบก่อนดีกว่า
เอ็งอาจจะพูดถูกก็ได้ที่ว่า เรามีกันสองคนแค่นี้ เรามีกันสองคนแค่นี้
พี่ขุนทอง ทำอะไรน่ะ
และเอ็งมองไม่เห็นหรอวะว่าข้าทำอันใด
รู้แล้วว่าผ่าฟืน แต่ไม่น่าฝืนทำทั้งๆที่ตามองไม่เห็นอย่างเงี้ย เดี๋ยวผ่าเอาขาพี่แล้วจะทำยังไง
เรามีกันแค่สองคน ถ้าข้าไม่ทำเองก็ต้องทำใช่ไหมล่ะ เดือนกว่าที่ผ่านมาเนี่ย นอกจากรักษาแผล ข้าก็พยายามออกแรงเท่าที่จะทำได้ จนกำลังวังชาของไอ้ขุนทองมันคืนมาหลายส่วนแล้วเห็นไหม
จะว่าไปกล้ามพี่ขุนทองก็เริ่มขึ้นเป็นมัดๆเหมือนเก่าแล้วนะ
<laughs> ไปอาบน้ำกันเถอะวะ เดี๋ยวจะได้กินข้าวกินปลา
เอา พอพูดเท่านั้นก็แก้ผ้า ไม่อายฟ้าอายดินบ้างหรือไงหรือไม่ก็อายฉัน
ตอนข้าป่วย เอ็งจับข้าเช็ดตัวทุกวี่ทุกวัน จะต้องไปอายทำไมกันวะ เอ็งก็เถอะนะ มันจะเป็นต้องอายข้าเพราะถึงยังไงตาข้าก็มองไม่เห็นอยู่ดี
งั้นพี่ขุนทองก็ไม่มีทางรู้สิว่านางกำไลอาบน้ำยังไง ฉันอาจจะนุ่งกระโจมอกหรือไม่นุ่งอันใดเลยก็ได้จริงมา
มานั่งใกล้ๆข้านี่ หมู่นี้เองซึมๆไป ไม่ช่างพูดช่างคุยเหมือนก่อนเลยนะกำไล
ฉันไม่ค่อยกล้ายั่วแย่ กลัวสะกิดแผลใจของพี่ขุนทองน่ะ
แผลกายมันหาย ส่วนแผลใจก็ใกล้จะตกสะเก็ดแล้วล่ะวะ
หมายความว่ายังไงล่ะจ๊ะ
ข้าขอกอดหน่อยสิวะกำไล เองดูซุบๆไปหน่อย นมต้มก็ไม่เต็มไม้เต็มมือเหมือนเก่า
บ้า บ้า ทำไมมาเย้าฉันอย่างเงี้ย เอ๊ะ ฉันว่า พี่ขุนทองดูแปลกๆไปนะ
แต่เองนอกจากจะผอมไป ทุกอย่างในตัวก็ไม่แปลกตาแปลกใจข้าสักเท่าไหร่ ยิ่งตอนอาบน้ำด้วยกัน เมื่อกี้ข้าแทบจะข่มใจไม่ไหว
พี่ขุนทอง พี่ขุนทองรู้ได้ยังไง
เอ็งมีไฝอยู่เหนือนมตรงนี้ข้ายังจำได้ดี
แถมยังชี้ถูกด้วย พี่ขุนทองตาพี่มองเห็นแล้วใช่ไหมโอ้ยฉันดีใจ ตาพี่ขุนทองของนางกำไลไม่บอดแล้วพี่ขุนทองจ๋า
เบาๆ
<laughs>